สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ HappyExample นะครับ วันนี้อยู่ใน ID ที่ 2 นะครับ วันนี้ จะมาเปิดตัวกาชากันนะครับ เดี๋ยวขอเปิดกล่องเซลลี่ก่อนนะครับ นี่ครับ รับ 3 ใบนะครับ ตัวกาชา ของขวัญรับอีก 5 ใบนะครับ เดี๋ยวขอไปส่องกระดานในห้องทดลองกันก่อนนะครับ ว่าจะมีกบน่าสนใจหรือเปล่าวันนี้ โอ้โห กระดานแบบนี้ก็ไม่เล่นสิครับ มาดูกาชาของเราดีกว่านะครับ วันนี้ ตัวที่ผมอยากได้นะครับ เป็นเจสสิก้านะครับ นี่นะครับ เป็นเจสสิก้าธาตุแสงนะครับ ต้องการนำมาเสริมแกร่งให้ทีมนะครับ ตอนนี้มีตั๋วอยู่ 13 ใบนะครับ เปิดได้ 2 รอบนะครับ มาดูกันซิว่าเจสสิก้าจะออกหรือเปล่านะครับ เซลลี่ก็ได้นะครับ แต่ตัวที่อยากได้มากที่สุดเป็นเจสสิก้านะครับ โอ้ได้โคนี่แชมเปญครับ โอ้โห มาลุ้นกันรอบที่ 2 ครับ ขอเจสสิก้าเลยครับ ทีมผมจะได้แข็งแกร่งกว่านี้นะครับ โอ้โห เป็นพิโก้ครับ 7 ดาวทั้งคู่เลยนะครับที่ได้มา เดี๋ยววันนี้จะปั้นบาร์บีคิวเป็นแม็กดีกว่านะครับ ไหนๆก็เปิดไม่ได้ตัวใหม่แล้วนะครับ ตีบวกไปเลยนะครับ นี่ครับ ตีบวกไปแล้วครับ damage ธาตุไฟผมยังไม่มีเลยนะครับ ผมจะบาร์บีคิวนี่แหละครับ เป็นตัวทำ damage ทางธาตุไฟนะครับ ถึงแม้มันจะเป็น damage ที่เบาหวิวนะครับ <laughs> คือบาร์บีคิวส่วนใหญ่ผมจะเอามาเล่นเป็นตัว buff นะครับ แต่ว่าคือ Ranger damage ธาตุไฟผมไม่มีนะครับ Max เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ Ultra Master นะครับบาร์บีคิว ถ้าเป็นร่าง Ultra ก็จะปล่อยตัวไวกว่าปกตินะครับเป็น 4.5 วินะครับ แต่แร่ธาตุนี่ใช้เยอะมากนะครับ 1,720 เลยนะครับ ดู skill นะครับเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะโอ้โห skill ใช้ได้เลยนะครับ ส่วน skill 2ยกเลิกอมตะนะครับห้ามใช้ทักษะ ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูนะครับ มีสร้าง damage ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไปทดสอบใน stage หลักดีกว่านะครับ นี่ครับ ถ้าปั้น max ก็จะได้รับ ruby ด้วยนะครับ5 ruby ครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ID นี้สายดอง ruby อยู่แล้วนะครับ ภารกิจก็รับไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบใน stage หลักกันก่อนนะครับ ว่าเป็น ร่าง Hyper Master ร่าง Ultra Master แล้วจะเป็นยังไงนะครับ396นะครับด่านที่เราทดสอบ มาแล้วครับ ไอ้ครับ buff ก่อน โอ้โห damage ก็เบาหวิวมากครับ โอ้โห damage เบามากครับ ผมว่าเอามาเป็นตัว buff เหมือนเดิมดีกว่านะครับ <laughs> มาทดสอบใน PVP Master 3 กันดีกว่านะครับ นี่ครับก็ เกมตั้งรับก็โดนตียับเลยนะครับ อ๋ออยู่ในลีก Master นี่โดนตีเยอะอยู่แล้วนะครับ ทีมนี้มีเจสสิก้าตัวใหม่ด้วยครับ จัดเลยครับ เราไม่มีตัวใหม่เราก็ตีตัวใหม่แล้วกันนะครับ <laughs> คือถ้าใช้เป็นทีม บาร์บีคิวนี้จะช่วย buff ให้เพื่อนตีแม่นนะครับ นี่ครับ skill ติดหัวดีนะครับ skill กว้างด้วยนะครับ ก็ Ranger ของผมก็ max 10ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น max ทั้งทีมแล้วนะครับ ทั้ง2ทีมแล้วนะครับ ก็ รอแค่เกียร์นะครับ ดีๆมาเสริมแก่งนะครับ คือตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นเกียร์6ดาวกันเยอะนะครับ รอบแรกชนะได้สบายนะครับ รอบแรก no item ไปเลยนะครับ มาดูรอบที่2นะครับ เจอทีมนี้ โอ้ มีตัวบินด้วยนะครับ คือบอลลีมาสเตอร์นี่เจอตัวบินเยอะนะครับ คือผมมองว่าปัจจุบันเนี่ย ใช้แค่มูลธนูก็สอยได้แล้วนะครับ ตัวบิน ไม่เหมือนตอนออกมาใหม่ๆนะครับ โอ้โห แข็งแกร่งมากครับ ตัวบิน ยิงไม่ค่อยเข้านะครับ ดูครับ โดนยิงทีสองทีก็ปลิวแล้วนะครับ ตัวบิน โอ้ โดนแช่หน้าป้อมแบบนี้อันตรายครับ เมลิโอดัสผมนี่แบกทีมสุดๆเลยนะครับ ดูนะครับ ทั้งชนทั้งทำ damage นะครับ เมลิโอดัส สุดจัดจริงๆครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ รอบที่2ก็ no item อีกแล้วนะครับ โอ้โห นี่ขนาดเป็นวันเสาร์แล้วนะครับวันนี้ ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะครับ โอ้โห แต่มีไฟ3ตัวนะครับ มีคิริวโดรันโจนะครับ มีมิลิมนะครับ ธาตุไฟ และแบบนี้ดัตผมจะยืนไหวหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ถ้าไม่มีตัวบินผมใช้ทีมที่1นะครับ ผมจะเอา เซรี่ดาวินชีนะครับ มาแทนมูนดาร์คฮีโร่นะครับ หรือมูนธนูนั่นเองนะครับ โอ้โห ธาตุไม้เรายืนไม่ไหวแน่นอนนะครับ เจอธาตุไฟ อย่างขี้ริวนะครับ รอบนี้ผมจะเน้นปล่อยทีม B นะครับ เพราะว่ามีธาตุน้ำเยอะนะครับ มีบาวโตตลก ดาวินชีนะครับ โคนี่นักเรียนนะครับ แล้วก็มี บอสจระเข้นะครับ ที่เป็นธาตุน้ำ โอ้โหดูครับ ดูศัตรูโดน skill จระเข้สิครับ เป็นรูปเขี้ยวจระเข้ติดหัวเลยนะครับดูครับสีชมพูชมพูนะครับ รอบนี้ผมให้จระเข้กับคนนี้นักเรียนนะครับเป็นพระเอกนะครับ ต้านทานเจ้าคีริวนะครับ คือถ้าเราปล่อยคนนี้นักเรียนได้เยอะนะครับมันก็จะติดความนั่นไงครับติดความสามารถเลยครับ นี่ครับถ้าเราปล่อยได้เยอะมันก็จะติดความสามารถคนนี้นักเรียนนะครับต้านพายุนะครับ เมื่อศัตรูพัดมาก็ ติดอยู่หน้าป้อมศัตรูเลยนะครับ แล้วก็ชนะได้แบบ no item อีกแล้วนะครับ โอ้คนไทยขอข้ามไปก่อนนะครับ ทีมนี้ครับ โอ้โหมีไทกะแม็ก ไทกะลีกมาสเตอร์นี่น่ากลัวนะครับคือถ้ามีเกียร์ดีๆนี่โอ้โหบอกเลยนะครับ ยิงทีสองทีนี่หายยกทีมเลยนะครับของผม เพราะว่าผมไม่มีธาตุไฟไปเก็บไทกะอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองยื้อดูก่อนนะครับ โอ้โหทีมเราโดนสตันจากเจ้าเห็ดนะครับ ศัตรูมีเห็ดด้วยนะครับเห็ดพิษ โอ้โหเรนเจอร์ผมปล่อยตัวไม่ค่อยได้นะครับตอนนี้ น่าจะโดนความสามารถหนืดจากเจ้าเห็ดนะครับ โดนความสามารถหนืดศัตรูมีเจ้าเห็ดนะครับมี เซรี่หิมะนะครับ แล้วก็มีมูลเบสบอลนะครับ โอ้โหมีทั้งหนืดมีทั้งตัดแร่นะครับ ตัดแร่ศัตรูมีบอสจระเข้นะครับดุริยาง สุดด้วยนะครับโอ้โห นี่เล่นคอมโบกัน2อย่างเลยนะครับ แถมมีตัว damage ที่โหดที่สุดอย่างไทกะด้วยนะครับโอ้โหเป็นทีมที่ดีมากนะครับ ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรนะครับโอ้โหแต่พอสู้จริงสู้ยากเลยครับ ยังมีคนนี้กองเชียร์ด้วยนะครับเป็นตัวบัฟป่วนอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ขอพัดก่อนเลยนะครับ พัดแช่ยัดป้อมไปเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห จังหวะนี้ทำลายกลุ่มศัตรูไม่ได้นะครับ ยอมรับชะตากรรมเลยครับแบบนี้ คือ ถ้าไทกะยังยิงได้ครับ เราสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าไทกะนี่ damage หนักมากนะครับ Ranger ธาตุน้ำเราเยอะด้วยนะครับ โอ้โห แบบนี้มอบเลยครับ <laughs> กด auto ไปเลยนะครับ ปล่อย auto ไปเลยนะครับ โอ้โห แพ้ครับรอบนี้ แบบนี้ต้องขอไปส่องเกียร์ซะหน่อยนะครับ โอ้โห เกียร์7ดาวเพียบเลยครับ โอ้โห เกียร์7ดาวทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คือ Ranger ผมที่ใส่เกียร์7ดาวมีแค่เมลิโอดัสตัวเดียวนะครับ โอ้โห ทีมเมื่อกี้ยังโหดเลยครับ มาดูทีมนี้ครับ มีตัวบินด้วยนะครับ โอ้โห โดนยิงทีเดียวเลยครับ ตัวบินไปเลยครับ คือผมก็รอแค่เกียร์7ดาวเจ๋งๆนะครับ ออกมานะครับ ผมก็ได้แต่ลุ้นรอนะครับ เดือนหน้านะครับ เป็นเดือนธันวาคมนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะครับ อาจจะมี ภารกิจหรือมีอีเวนต์เกียร์เจ๋งๆนะครับ ออกมานะครับ เพราะว่า ruby ตอนนี้ก็ ผมมีเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ ผมจะเอา ruby รอเปิดเกียร์อย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ โดยเฉพาะถ้ามีเกียร์คริสต์มาสนะครับ ผมเปิดอย่างแน่นอนนะครับ แถมเดือนหน้าเป็นรอบ collabo ด้วยนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ เพราะว่าเดือนนี้ก็เกียร์ก็เป็นเกียร์จากตัวเกมนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ Ranger ก็เป็นรอบปกติด้วยนะครับ ชนะแบบ no item อีกแล้วนะครับ รอบนี้ โอ้โห เจอไทกะเมื่อกี้ไปไม่เป็นเลยครับทีมผม มาดูรอบสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ของวันนี้ครับ ทีมนี้แม็ก10ตัวนะครับ มีตัวบินด้วยนะครับ รอบสุดท้ายขอพาผู้พิทักษ์ไปช่วยด้วยนะครับ เอาพัตตาไปช่วยนะครับ โอ้โห ตัวบิน โดนยิง2ทีไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นธาตุไม้นะครับ โดน มูนดาร์คฮีโร่ธาตุไฟยิง เข้าง่ายอยู่แล้วนะครับ damage หนักอยู่แล้ว ตัวบินผมก็มีนะครับ ผมเพิ่งเปิดได้นะครับ แต่ยังไม่ได้เอามาเล่นนะครับ เพราะว่า ตัวการบินในลีกมาสเตอร์นี่มีทุกทีมอยู่แล้วนะครับ คือตัวบินผมแทบจะไม่มีจุดยืนนะครับ คือวันนี้เอา บาร์บีคิวร่างแม็กมาเล่นให้ดูนะครับวันนี้ ก็ช่วยให้เพื่อนยิงแม่นขึ้นนะครับบาร์บีคิว เป็นตัวปิดทองหลังพระอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ ถือถ้ามีเกียร์ดีๆใส่ให้นะครับ โหดแน่นอนนะครับ ชนะได้ครับ no item กันไปเลยนะครับ รอบนี้ ก็วันนี้เล่นไปทั้งหมด 6 รอบนะครับ ชนะ 5 แพ้ 1 นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ